Om Shanti.
โอมชานติ
May 17
วันนี้วันที่ 17 เดือนมกราคมปี
And we shall listen to
2022 เราจะฟังสาระของเมรีในวันนี้
in the essence,
ในสาระบาบาได้พูดว่าลูกๆที่แสนหวาน
listen to
ให้ฟัง
and
และก็อ่านเมรีด้วยความรักอย่างมากมาย
fill your
เติมอาภรณ์ของลูกด้วยอัญมณีแห่งความรู้
and you will
แล้วลูกจะรับสิทธิ์
right to the future kingdom.
ในอาณาจักรอนาคต
The question from today's
คำถามของเมรีในวันนี้
why is Shiv Baba called the Innocent Lord?
ทำไม ชิบาบาจึงถูกเรียกว่าเป็นพระเจ้าที่ไร้เดียงสา
Why is Shiv Baba called
ทำไมชิ บาบาจึงถูกเรียกว่าเป็นพระเจ้าที่ไร้เดียงสา
Answer,
คำตอบ
because Shiv Baba
เพราะชิบาบานั้น
right
ทำสิ่งต่างๆของลูกๆที่ได้เสียไปแล้ว
all the anything of the been spoiled.
ให้ถูกต้อง
It is said that
ได้กล่าวว่าราชาจนักได้รับการหลุด
gained
พ้นในชีวิต
liberation in life in a second.
ในวินาที
It wasn't a matter of
มันไม่ใช่ เรื่องเพียงแค่
one
ราชาจนักคนเดียว
Janak. The Father gives all
พ่อนั้น ได้ให้การหลุดพ้นใน ชีวิต
liberation in life in a second.
ในวินาทีกับลูกๆ ทั้งหลาย
He puts right everything of Bharat
ท่านทำทุกสิ่งของบาลาดที่ได้เสียหายไปแล้วให้ถูก
that has become spoiled.
ต้อง
He makes unhappy children
ท่านทำลูกๆที่ไม่มีความสุขให้มี ความสุขตลอดเวลา
all time. This is why everyone remembers him
นี่แหละทำไมทุกคนจึงจดจำท่านว่าเป็นพระเจ้าที่ไร้เดียงสา
as Shankar cannot
ชังก้าไม่สามารถถูกเรียกว่าเป็นพระเจ้าที่ไร้เดียงสาได้
the innocent Lord. So today's Murli is on the praise
วัน นี้ คำสรรเสริญนั้นเป็นของ ชิบาบา
of Shiv Baba and how each and every praise
คำสรรเสริญของท่านแต่ละอย่างนั้นเป็นการกระทำของ
is
ท่าน
essence for dharna from today's
สาระของคุณธรรมในวันนี้
equal to the Father.
จงมาเป็นผู้ที่ทัดเทียมอยู่กับพ่อให้คงความสุขว่าพระเจ้าได้มาแล้ว
Maintain the habit
ก็ปกป้องลูกจากมายา
protects you. Second point,
จุดที่สองอย่าได้สับสนเกี่ยวกับสิ่งใด จงเป็น ผู้
become an obedient child
ที่เชื่อฟังเป็นลูกที่ เชื่อฟัง
and a complete helper
แล้วเป็นผู้ช่วยอย่างสมบูรณ์ของพ่อ
Bap Dada's blessing for us
พรของบัพดาดาสำหรับลูกๆในวันนี้
is, may you imbibe
ขอให้ลูกได้ซึมซับสันสกาของพ่อบรามา
sanskars of Father and thereby
และขณะเดียวกันจงมาเป็นผู้ที่เปลี่ยนแปลง
become a self-transformer
ตัวเอง
and so
และก็มาเป็นผู้ที่เปลี่ยนแปลงโลกด้วย
world transform. I repeat,
ซ้ำ
may you imbibe the sanskars of Father
ขอให้ลูกนั้นซึมซับ สันสกาของพ่อบรามาและขณะ เดียวกันมาเป็นผู้ที่เปลี่ยนแปลงตัวเอง
thereby become a self-transformer
และก็ยังเปลี่ยนแปลงโลกด้วย
and so world transform. Father
พ่อบรามาได้สร้างสันสกาในตัวของเขาเอง
created which he reminded
ซึ่งเขานั้นได้เตือนลูกๆทั้งหลายถึง
all the children in his final moments.
ชั่วขณะสุดท้ายของเขา
Father Brahma
พ่อบรามา ได้สร้างสันสกาไว้ในตัวเขาเองซึ่ง
created in himself he reminded all the children.
ท่านนั้น ได้เตือนลูกๆทั้งหลายในชั่วขณะสุดท้าย
Three words that
สามคำที่บาบาพูดก็คือ
incorporeal,
ไร้ตัวตน
priceless,
ไร้กิเลส
and egoless.
ไร้ความหยิ่งทะนง
These sanskars
สันสกาของพ่อบรามาเหล่านี้นั้นเป็นสันสกาที่เป็นธรรมชาติของบรามิน
are the natural Brahman.
ให้เก็บ
Always keep this elevated sanskars
สันสกาที่สูงส่งเหล่านี้ไว้เบื้องหน้าลูกอยู่เสมอ
throughout the day
ตลอดทั้งวัน
while performing every action.
ในขณะที่แสดงทุก การกระทำเช็ค ว่า
If all
สามสันสกาทั้งหมดนี้ได้ปรากฏออกมาไหม
by imbibing the sanskars, you become a self-transformer.
โดยการซึมซับสันสกาเหล่า นี้ ลูกก็จะมาเป็นผู้ที่เปลี่ยนแปลงตัวเองได้
So
และก็ยังเปลี่ยนแปลงโลกด้วย
today's slogan,
คติพจน์ในวัน นี้
in order to make
เพื่อที่จะสร้างสภาพ
material,
อแวก
do not
อย่าได้มองดูที่ร่างกาย
body, but
หรือรูปลักษณ์ แต่จงมองดู
living being
ที่ชีวิตและก็อุปนิสัย
in the character. In order to make,
เพื่อที่จะสร้างสภาพอแวกอย่าได้ มองดู
do not look at the
ที่รูปลักษณ์หรือร่างกาย
body,
แต่ให้มอง ดูที่ชีวิต
but look at the living being and
และก็อุปนิสัย
experience
ประสบการณ์สภาพของการหลอมอยู่ในความรัก
love. The Father has so much love for your children
พ่อ นั้น มีความรักอย่างมากมายต่อลูกๆที่
that he fulfills all your wishes for happiness,
ท่านนั้นจะเติม เต็มความปรารถนาของความสุข
peace.
ให้กับลูกๆทั้งหลายและความสงบ
Not only does the Father give you happiness,
ในชีวิตของ ลูก ไม่ใช่ว่าพ่อนั้นให้ความสุขกับลูกเท่านั้นแต่ท่านทำให้ลูกนั้นมาเป็นนายสมบัติของความสุข
you Along with this,
พร้อมกับสิ่งนี้ท่านก็ยังให้
you
ปากกา
pen with which
ซึ่งจะวาดเส้นโชคที่สูงส่งของลูกได้
draw life elevated fortune.
ลูก
You can create as
สามารถสร้างโชค
fortune as you want.
ที่ลูกต้องการได้มากเท่าที่ลูกต้องการนี่เป็นความรักของพระเจ้าให้อยู่อย่างหลอมในความรักนี้
Love. Stay immersed in this love.
จงอยู่อย่างหลอมในความรักนี้อัจฉะ
Om.
โอมชานตี